สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับขณะนี้เหตุการณ์บ้านเมืองของเราเต็มไปด้วยความเครียดนะครับ เครียดทั้งเรื่องเศรษฐกิจเครียดทั้งเรื่องเหตุการณ์บ้านเมืองเครียดตั้งแต่คนจนกระเป๋าสตางค์แฟบไปยันเศรษฐีมีสตางค์นะครับ ด้วยเหตุนี้เองครับรายการคนค้นคนคืนนี้จึงนำเรื่องราวของชายคนหนึ่งกับเพื่อนคู่หูของเขาที่เดินทางไปในทุกหนทุกแห่ง ด้วยความตั้งใจหรือว่าด้วยภารกิจที่จะช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดให้กับผู้คนในสังคม พูดง่ายๆว่าอยากให้ผู้คนในสังคมมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะนั่นเองครับ ส่วนจะประสบความสำเร็จแค่ไหนหรือว่ายิ่งทำและยิ่งเครียดอันนี้ก็ต้องติดตามในรายการคนค้นคนคืนนี้ครับ
คุณผู้ชมครับ สุนัขหรือพูดง่ายๆว่าหมานั่นเองนะครับที่คุณผู้ชมเห็นว่ากำลังวิ่งเล่นไปวิ่งเล่นมาอย่างมีความสุขแบบหมาตัวนั้นมีชื่อว่ายิ้มนะครับนามสกุลเสริมสุข ที่ผมแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกับยิ้มก่อนไม่ใช่เพราะว่ารายการในคืนวันนี้จะเปลี่ยนจากรายการคนค้นคนเป็นคนค้นหมาหรือว่าเราจะมีหมาต้นเรื่องแทนคนต้นเรื่องนะครับ เพราะถ้าหากว่าดูจากรูปพรรณสันฐานดูจากบุคลิกลักษณะของยิ้มแล้วแน่นอนนะครับว่ายิ้มก็ไม่ใช่หมาประเภทหมาผู้รากมากดีหมามีวาสนามีชาติตระกูลอะไรนะครับยิ้มเป็นเพียงแค่หมาพันธุ์ผสมนะครับเป็นหมาพันธุ์ผสมระหว่างสปิตกับพุดเดิ้ลนะครับและถ้าพูดถึงความแสนรู้ก็คงจะไม่ใช่หมาที่มีความแสนรู้ฉลาดเฉลียวเหมือนกับหมาซูเปอร์ด็อกที่เราเห็นกันในหนังนะครับแต่ว่าเป็นเพียงแค่หมาธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งเท่านั้นนะครับ เพียงแต่ว่าหมาธรรมดาธรรมดาอย่างยิ้มนี่นะครับมีส่วนสำคัญยิ่งนะครับที่จะช่วยให้ภารกิจหรืออาจจะบอกได้ว่ามันเป็นความตั้งใจเป็นเจตนารมณ์ของเจ้าของหรือว่าเป็นมนุษย์คนเดียวที่ยิ้มนั้นสนิทสนมมากที่สุดนั้นเป็นความจริงขึ้นมาได้นะครับ หลายปีที่ผ่านมาคู่หูต่างสายพันธุ์คู่นี้นั้นเดินทางไปแทบจะทุกหนทุกแห่งนะครับเพื่อไปทำหน้าที่ในการบำบัดความทุกข์บำรุงความสนุก ช่วยทำให้ผู้คนในสังคมนั้นที่กำลังปวดเสียนเวียนเหตุเกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมนั้น ได้มีโอกาสเพิ่มปริมาณเสียงหัวเราะและรอยยิ้มและช่วยลดปริมาณความเครียดนะครับด้วยเครื่องแต่งกาย ที่ยิ้มสวมแล้วแน่นอนว่าทุกคนเห็นแล้ว ก็จะต้องอมยิ้มนะครับ
มายิ้มมาเก็รู้สึกว่า มันก็ยิ้มในใจอ่ะ เพราะมันเป็นอะไรที่แปลกอ่ะ
เขาเข้าใจแต่งให้สัตว์เนี่ยมันดูมันน่ารักขึ้นมาอีกแบบหนึ่ง
น่ารักครับ
แล้วหนูชอบไหมครับ
ชอบครับ
บางคนกำลังเครียดๆเลยเนี่ยไปเห็นเขาก็ขำดีไม่แปลกดีมีรอยยิ้มได้ของหมาตัวนี้
ดูแล้วหัวเราะ
ถ้าหากว่าทุกวันนี้นั้นโลกของเราเต็มไปด้วยความเครียด ปฏิบัติการในการสร้างรอยยิ้มของน้าบุญมากับยิ้มเสริมสุขนั้นจะสามารถกอบกู้โลกให้มีรอยยิ้มเพิ่มมากขึ้นได้หรือไม่นะครับ และถ้าหากว่า น้าบุญมานั้นเป็นมนุษย์คนเดียวที่เป็นเสมือนกับเพื่อนสนิทของยิ้ม และเป็นชีวิตของยิ้มนะครับ ยิ้มนั้นทำหน้าที่อะไรในการเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของน้าบุญมาบ้าง ติดตามเรื่องราวมิตรภาพความสัมพันธ์ระหว่างคนกับหมาคู่นี้ได้ในคนค้นคนค่ำคืนนี้นะครับ
การได้ช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อผู้อื่นได้ความสุข ตัวเราก็ได้ความสุข นี่คือจุดหมายของผมที่ผมทำ